วี
โอ้หลายครั้งอยู่สิบกว่าครั้ง แต่ทุกครั้ง จะปืดขึ้นแบบไม่รู้สึกตัว มารู้สึกตัวก็เขาเจ็บไปแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ต่างคนต่างคิดนะครับคืนนี้ต้องบอกว่าเราจะมาเกาะติดประเด็นสำคัญนะครับซึ่งสังคมกำลังวิพากษ์วิจารณ์แม้ว่าตัวท่านเองจะตัดสินใจสึกจากการเป็นพระนะครับเพียงแต่ว่าสังคมกำลังติดตามและมีคำถามมากมายว่าการสึกครั้งนี้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือไม่และที่สำคัญก็คือว่าต่อให้สึกแล้วการยังอยู่ในสำนักสงฆ์ซึ่งตัวเองเคยเป็นอดีตเจ้าสำนักสงฆ์มันแปลกหรือไม่เงินบริจาคที่ผ่านมานั้น สามารถตรวจสอบได้หรือไม่แน่นอนที่สุดแล้วครับว่าผมเกริ่นแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านถ้าติดตามดูอยู่คงจะรู้ว่าคืนนี้ผมจะพูดคุยกับใครบุคคลที่ผมจะมาพูดคุยด้วยปัจจุบันต้องเรียกได้เต็มปากแล้วนะครับว่าเป็นนายเกษมดวงแพงมาศซึ่งก็คืออดีตเจ้าสำนักสงฆ์วัดป่าสามแยกจังหวัดเพชรบูรณ์ในอดีตนั้นคือพระเกษมอาจินนสีโลนะครับที่หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีล่าสุดการตัดสินใจสึกโดยการออกมายอมรับกับสังคมว่าได้มีการเสพเมถุนหรือการมีเพศสัมพันธ์กับลูกศิษย์ซึ่งเป็นชายด้วยกันขณะที่สำนักสงฆ์เองโดยเฉพาะสำนักพระพุทธศาสนาทั้งในส่วนกลางและที่จังหวัดเพชรบูรณ์กำลังตั้งคำถามล่ะครับว่าที่ผ่านมานั้นการกระทำผิดแบบนี้กับการที่เปลี่ยนตัวเองจากการครองผ้าเหลืองไปนุ่งขาวยังสมควรจะอยู่ในสำนักสงฆ์ต่อไปได้หรือไม่และยังมีอีกหลากหลายประเด็นนะครับเงินบริจาคที่สังคมได้บริจาคก่อนหน้านี้จำนวนมาก เจ้าตัวเอาไปใช้อะไรและวันนี้สึกแล้วเงินดังกล่าวสามารถตรวจสอบได้หรือไม่คืนนี้ครับผมจะไปพูดคุยกันแบบสดๆนะครับโดยทีมงานของเราไปอยู่ที่สำนักสงฆ์วัดป่าสามแยกและคุณเกษมพร้อมที่จะพูดคุยกับผมตรงนี้แล้วสวัสดีครับคุณเกษมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ผมเรียกว่าคุณเกษมได้อย่างเต็มปากเต็มคำแล้วนะครับ
ครับ ครับคุณเกษมครับ
ครับก่อนอื่นคงต้องถามก่อนเลยนะครับว่าได้ติดตามข่าวไหมครับหลังจากที่ตัดสินใจสึกออกมาแล้ว
ก็ได้ดูบ้างไม่ไม่ได้ดูบ้าง
ครับแต่ดูเหมือนกับการออกมายอมรับว่าตัวเองมีอะไรกับลูกศิษย์ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผมต้องถามอย่างนี้ก่อนว่าเราคงจะไม่ถามโดยหลักข้อระเบียบอะไรต่างๆนะฮะเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนอยากถามคุณเกษมสักนิดหนึ่งว่า ทำไมตอนนั้นถึงบอกว่าตัวเองไม่รู้ตัวทำไมมันเกิดอะไรฮะคนเราจะมีอะไรกับ ใครสักคนหนึ่งนี่มันจะไม่รู้ตัวเลยเหรอครับ
ครั้งแรกนี้รู้สึกว่า จดจำ ความเป็นไปเป็นมาของเหตุการณ์ไม่ได้ดี
อืม
มารู้สึกก็ ตกใจแล้วตอนที่ค่อมเขาอยู่
อืม
แต่มันบอกว่าวันนั้นพ่อไม่เหมือนพ่อเลยเป็นอะไรก็ไม่รู้
ครับ อืม
รุนแรงแบบแข็งแรงมาก ก็เลยไม่กล้าที่จะขัดขืนอะไร
อืม อืมครับ
ก็เลยปล่อยไปถือว่าเป็นกรรมของลูกแต่เขาก็ไม่ได้โกรธผม
อืม
แต่ว่า เขาก็
ครับ
กลัวก็บอกว่าให้บอกต่อสังคมญาติพี่น้องและพระทั้งหลาย
อืม ครับ
เพื่อให้ได้ทำการไต่สวนและแก้ไข
ครับครับ
หากเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เป็นจริงก็ยอมรับทันที
อืมครั้งแรกเกิดขึ้นนานหรือยังฮะคุณเกษม
ว่าควรสึกหรือไม่ ผมจำวันไม่ได้แต่ได้ยินว่ามันประมาณปลายปีสี่หก
โอ้โห
โอ้ห้าหกห้าหกลืม
ห้าหก
ปีห้าหก
อ่าครับปลายปีห้าหกเกิดอาการที่บอกจำอะไรไม่ได้แต่ว่ามารู้อีกทีครั้งแรกก็คือไปคล่อมอยู่บนตัวลูกศิษย์แล้ว
ครับ ครับครับ
ถามตรงๆนะฮะเอาแบบภาษาชาวบ้านวันนี้คงจะคุยกันแบบภาษาชาวบ้านได้แล้ว
นั่นครั้งแรกครับ ครับครับ
ถ้าภาษาชาวบ้านคือสำเร็จกิจขนาดนั้นเลยไหมครับ
ครั้งแรกผมไม่รู้ครับ แต่มันมีครั้งที่สองที่สามมาจนมาอยู่วัดก็มีอีกเจ็ดแปดครั้งก็มันเป็นสิบกว่าครั้ง
ไม่รู้ อืม อืม
แต่ต่อมาเนี่ยผมรู้สึกรู้ตัวมากขึ้น
อืม
แต่ก็สงสัยว่าทำไม กูยังทำฌานได้คือคิดอย่างนั้นตอนนั้นยังทำได้อย่างง่ายๆอยู่
อืม ครับ อืม
คือทำสมาธิแล้วมองดูเหตุการณ์ รอบๆตัวและเหล่าผีเหล่าเทวดาต่างๆเนี่ยอมนุษย์
ยังเห็น
ก็เห็นอย่างสะดวกสบายและมองไปไกลๆได้เห็นดวงดาวต่างๆอะไรต่ออะไรมันยังเห็นสะดวกสบายมาก
อืม ครับ อืม
ก็ในพินัยนี้ถ้าหากว่า
ครับ
ต้องอาบัติอะไรก็ตามถ้าอยาก พิสูจน์บางอย่างก็คำนวณสมาธิของตนว่าปรากฏได้หรือไม่
อืมอืม
ถ้าปรากฏได้ก็แสดงว่าอาบัตินั้นไม่มี
อ๋อครับ
หลงมุมไปไงที่จริง
อืม
ที่จริงมีมีโทษแต่ผมอยู่ในภาวะที่ผมเข้าใจว่าผมหลุดพ้นไง
อืม ครับครับ
ข้อสำคัญคือเข้าใจว่าผมเป็นพระอรหันต์
อืมหลอนไปหรือเปล่าฮะตอนนั้นคุณเกษมหลอนไปหรือเปล่าฮะไอตอนที่เข้าใจว่าตัวเองอุ้ยกลายเป็นพระอรหันต์แล้ว
และเข้าใจว่าเป็น ไม่หลอนครับคือรู้ตัวชัดเจนเป็นรู้ว่าตนเองเป็นพระอรหันต์แต่ที่เป็นผิดมานี่แหละ
อืม
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
อืม
ใช้เวลามายี่สิบ กว่าปีแล้ว
ครับครับอันนั้นคือรู้ด้วยตัวเองอ่ะถ้าพูดกันแบบนี้ถูกไหมฮะว่าตัวเองสำเร็จอะไรเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ ครับเข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์สุดขีดแล้วครับ
อ่า ครับผมถามสักนิดหนึ่งฮะย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งก็คือว่าและต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะฟังด้วย
ครับ
วิจารณญาณก็แล้วกันต้องย้ำกับคุณผู้ชมทั่วประเทศด้วยลูกศิษย์ที่มาพักอยู่ด้วย ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นคือยังไงฮะทุกวันเวลาตอนที่อยู่สำนักสงฆ์นอนอยู่ด้วยกันหรือว่ายังไงครับ
ไม่ใช่ครับเขาก็อยู่บ้านของเขา
ไม่ใช่ อ่ะเขาอยู่บ้าน
ครับเขาอยู่บ้านของเขาแล้วเขาก็
ครับ อืม
ไปทำธุระที่กุฏิซึ่งไปเวลาเช้าบ้าง
อืม
เวลาสายๆบ้าง
ครับ อืม
คือให้ให้ลูกศิษย์เข้าไปอุปถาก
อืม
แต่ผู้อื่นเข้าไปอุปถากมีพระบ้างโยมบ้างก็ไม่เจอเหตุการณ์ที่ต้องอาบัติรุนแรงอย่างนี้ก็อย่างมากก็มีจับมี
อืม ครับ อืม
กอดกันบ้างนิดหน่อยแล้วก็เป็นแสดงความรักต่อกันแล้วก็
ฮะ
ปล่อยไปเหมือนลูกเหมือนหลาน
เดี๋ยวก่อนฮะ
ก็เขาก็ออกมาธรรมดา
ผมฟังไม่ผิดใช่ไหมฮะพระบ้างลูกศิษย์คนอื่นที่เข้าไปอุปถากหรือว่าดูแลบ้างก็มีกอดกันบ้างอะไรกันบ้าง
ครับ ครับ
เดี๋ยวก่อนตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นที่เป็นพระนี่คือยังไงกำลังนั่งสมาธิอยู่แล้วไม่รู้เลยนะฮะไปกอดใครอะไรยังไง
รู้รู้รู้อันนี้รู้รู้
รู้ อ่า
คือ ให้ความรักแก่กันแก่เขาว่างั้นเถอะ
อืมเป็นผู้ชายหมดถูกไหมฮะ
ก็ไม่ใช่อยู่ตั้งแต่ในห้องคืออยู่ตามลานวัดอยู่ตามที่ไหนเนี่ยมีพระมากอดผมก็ให้กอด
อืม อืม
มีพระมาผมไม่รู้เป็นยังไงลูกศิษย์ที่มาอยู่ด้วยเขาอยากกอดเขาอยากลูบไล้อะไรตามตัวผมนี่แหละ
อืม อืม
ผมก็ไม่ทราบว่าอันนี้มันเป็นมาเพราะกรรมตอนไหนแต่ก็รู้ว่ามันเป็นกรรมเก่าแน่
อืม อืมเอาอย่างกรณีที่ถึงขนาดที่ว่าอ่ะ ที่ใช้คำว่ามีอะไรกันเลยเนี่ยแหละนะฮะมันเกิดขึ้นตอนกลางคืนหรือตอนกลางวัน
ครับ ตอนเช้าครับ
อ๋อตอนเช้า
ประมาณ ใกล้ใกล้สว่างเต็มที่ครับ
อ่าแล้วเข้าไปอุปถากอะไรกันยังไงฮะตอนเช้าไปอยู่กันยังไงฮะ
เขาก็เข้าไป เพราะมือเท้าเกร็งเกร็งอย่างแรงแล้วไม่สามารถที่จะลุกเอาตนเองออกมาได้สะดวกสบายก็ส่งเสียงร้องออกไปว่า เรียกเรียกคนที่เป็นลูกชายนี่แหละ ว่า ตาเมาตาเมาคือมีชื่อเล่นอย่างนี้แต่ผมจะไม่เอาเขามาเปิดเผยนะผม
อ่าอ่าอ่าเข้าใจครับ
ก็ก็จะเปิดเผยตั้งแต่ตนเองผู้หัวหน้าระยำเท่านั้นคนอื่นไม่เอาครับ
อืมอืม อืม
กับพระกับเณรก็ ผมไม่เอามาเปิดเผยนะครับ
อืมแสดงว่ากับพระเดี๋ยวก่อนฮะขอขออนุญาตเอากับลูกศิษย์คนนี้ก่อนลูกศิษย์คนนี้ก็คือตอนเช้าลูกศิษย์เข้าไปทำอะไรฮะทำไมแล้วอยู่ๆมันถึงไม่รู้ตัวถึงไม่มีอะไรกับลูกศิษย์
ผมจะรับเอาคนเดียว ครับ เขาก็เข้าไปแก้ไขมือเกร็งเท้าเกร็งซึ่งเคยมีอยู่เป็นประจำ
อ๋อ อ๋อแล้ว
มีอยู่เรื่อย
แล้ว
แล้วก็ พระหลายรูปก็เคยได้ช่วยแก้ไขไอ้ตรงเกร็งตามมือตามแขนเนี่ยตามขาเนี่ย
อืม คือแสดงว่าตอนเช้าเช้านี่คือจะนั่งสมาธิอยู่อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ลุกขึ้นนั่งก็มีบางวัน วันนั้นลุกขึ้นนั่งวันนั้นนะลุกขึ้นนั่ง
อ่า อ๋อลุกขึ้นนั่งแล้วลูกศิษย์เห็นว่าตัวเก่งอ่าเข้าไปเสร็จแล้วยังไงครับ
ไม่ผมเรียกเขาผมเรียกว่ามานี่สิมานี่สิ
อ่า
รู้สึกว่ามือเท้ากับแขนขานี่เกร็ง
อ๋อ
เขาเข้าไปเขาก็แก้ไขตามระบบเดิมนั่นแหละ
อืม อ่าแล้ว
ซึ่งเขาเคยงัดเคย ยันเคย คือ
อืม
แบบนวดแบบฟันคือดึงกันแรงงัดกันแรงมากันเถอะเพื่อให้
อืมอืม
เพื่อให้มันคลายตัว
อืมแล้วยังไงฮะ
แต่อยู่ดีๆเขาก็บอกว่าพ่อก็เกิดหายใจแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วก็ ลุกขึ้น ตะครุบลงมาอย่างแรงว่างั้น
อืมอืม
แต่ด้วยความ
เหมือนไม่ใช่กับหลวงพ่อที่เคยรู้จักมาก่อนเลย
ใช่มันไม่มันไม่ใช่ท่าน
เออ
หนึ่งก็กลัวว่าไม่ใช่ท่านแล้วกลัวจากความรุนแรงเกิดขึ้นแต่พอ
อืม
พอรู้ตัวพอท่านรู้ตัวขึ้น พ่อลุกออกผมก็กลัวว่าหากไปบอกใคร ชาวบ้านก็จะโจทย์ว่าโอ้โหพระอรหันต์ของมึงชิบหาย ตายแล้วสิอะไรจะเสียหายจะอายจะเสียผู้เสียคนอะไรก็ไม่อยากบอกใคร
อืม อืม เออ
มีแต่ผมนี่แหละบอกว่า
คือคืออย่างนี้หรือเปล่าฮะอ่าคุณเกษมพอไม่บอกใครไอ้ครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งแปดนี่มันก็เลยตามมาเรื่อยๆอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ก็ให้เขาบอกครั้งนั้นแหละ
บอกเลย
มันมีสองครั้งที่อยู่กรุงเทพ ครั้งที่สองนี้ก็เกรงเกรงแล้วก็เรียกให้เข้าไปแก้ไขการเกรง
อ๋อ อืม
แล้วมันก็บอกว่าก็กระโดดกระโดดขึ้นคร่อมมันเหมือนเดิม
อืม
แล้ว มาที่วัด ก็ให้บอกชาวบ้านว่า มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
อืมเขาบอกเลยไหมฮะลูกศิษย์ตั้งแต่ครั้งแรกเขาบอกชาวบ้านเลยไหม
เขาเขาบอก ครับเขาบอกครับกลับมาตั้งแต่ปีห้าหกนะบอกครับ
บอกเลย
บอกแล้วก็รวมพระรวมกันวินิจฉัยกันถามกันไปถามกันมา ว่าจะประกาศให้คนมาสืบเยอะๆไหม
อืมอืม
ก็ตกลงกันว่าไม่สืบเยอะเพราะว่าเราเข้าใจแล้วว่าถูกสิงถูกอำถูก
อืม
ครอบงำอย่างนี้ ในวินัยนี้เขียนไว้ชัดเจนว่าถูกสิงถูกอำถูกครอบงำไม่ต้องอาบัติ
อืมคือกำลังจะบอกว่าอะไรสิงฮะคุณเกษมอะไรสิงตอนนั้นผีสิงหรือว่าอะไรสิง
ก็เลยปล่อยมาเรื่อยๆ ผมไม่ทราบผมคาดว่าต้องมีอำนาจเหนือกว่าผมมากเพราะว่าตอนนั้นผมก็มีฌาน
มีอำนาจถึงขนาดที่ว่าไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายด้วยกันได้เลยเหรอฮะอำนาจมันบังคับได้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เพราะเท่าที่เคยได้ยินมามีข่าวในพระไตรปิฎกมาก็มากกว่านี้ครับคุณพุทธครับ
อืม โอ้มากกว่านั้น
ครับครับ
อ่าต้องขออภัยคุณผู้ชมนะฮะคือมันก็ต้องสื่อกันตรงๆคือถึงขนาดว่าเสร็จกิจเลย
ก็สองครั้งนั้นไม่รู้ครับ
อ่าไม่รู้ไอ้ครั้งหลังล่ะฮะ
ไอ้ที่มาห้าหกครั้งที่วัดนี่รู้บ้างไม่รู้บ้างครับ
เออแล้วลูกศิษย์เขาไม่โวยวายเหรอฮะทำไมลูกศิษย์จำยอมได้ได้ขนาดนี้ฮะ
เขาบอกว่า เขาศึกษาในพระไตรปิฎกแล้วหากกรรมอะไรเกิดขึ้นเขาจะยอมรับกรรมอันนั้นแล้วเมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างนี้เขาก็เลยยอมรับกรรมที่ว่าเป็นกรรมของเขาเกี่ยวเนื่องกับผม
เออ ครับ อ๋อ เออคนฟังอาจจะบอกโอ้ตายแล้วเหมือนกำลังสร้างลัทธิใหม่กันเลยหรือเปล่าเจ้าลัทธิเอากับลูกศิษย์มีอะไรกับลูกศิษย์แล้วลูกศิษย์ก็บอกนี่คือการรับกรรม จะตอบสังคมยังไงฮะ
อันนี้เข้าใจผิดครับ
อืม
ผมเข้าใจผิดมันก็เข้าใจผิดครับ
อืมอืม
ผมเข้าใจว่าบรรลุ หากว่า
อืม
หากว่าต้องอาบัติจริงฌานต้องเสื่อม
อืม
ผมเข้าใจว่าบรรลุเข้าใจว่าไม่ต้องอาบัติครับ
เออทุกวันนี้ถือว่าตัวเองเนี่ยคือปาราชิกหรือยังครับที่เปลี่ยนจากห่มเหลืองมานุ่งขาว
ส่วนผมสืบดูตามวินัยแล้วมันมีข้อหนึ่งใกล้เคียงเสพ อยู่และประกอบกับอุเบกขา หรือเสพอยู่ประกอบกับกลัวอะไรก็ตาม
อืม
ก็ถือว่าต้องอาบัติแล้วแต่เป็นอรรถกถาเมื่อเป็นอรรถกถาก็ไม่ฟันธงผมเลยว่าเรื่องราวเกิดขึ้นนี้
อืม
ให้บอกประชาชนได้
อ่า
สืบปั๊บยอมรับทันที
ครับครับครับ
เมื่อเมื่อยอมรับผมก็ให้สืบให้ชัดเจนพระไม่ฟันธงโยมที่ศึกษาพระไตรปิฎกที่เกี่ยวข้องกันนี้ค้นคว้าแล้วไม่ฟันธง
อืม
แต่ มันน่าฟันธงตรงที่ว่ามันมีความรู้สึกบ้างไม่รู้สึกบ้างเป็นบางครั้งอยู่
อืมอืม
แล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นก็เลยตัดสินใจว่าสึกออกไปซะแต่ไม่สึกแบบ
ครับ
ไม่สึกแบบต้องปาราชิก
อืม
เพราะกลัวว่าถ้าสึกแบบต้องปาราชิกถ้าตนไม่ต้อง
ครับ อืม
หากไปมีลูกมีเมียข้างหน้าไม่ใช่มีลูกมีเมียมีเมียมีลูก
อืม
ผมอาจจะไปต้องปาราชิกตอนที่ผมเสพกับเมียผม
อืม
เพราะมันไม่แน่ผมก็กลัวก็เลย
อืม ครับ ครับ
ครูบาและอาจารย์ในวัดนี้ก็เลยบอกว่า
อ่า
หลวงพ่อครับให้ลาสิกลาสิกขาอย่างดีนะครับอย่าโดดห่มผ้าแล้ว
อ่า
ออกไปอยู่เป็นโยมนะครับพวกผมกลัว
อืมอืมถามจริงๆฮะก่อนตอนตอนที่เป็นพระอยู่เนี่ยแหละนะครับคุณเกษมพระในวัดมีกี่รูปฮะตอนนั้น
เมื่อ ครับ ตอนนั้นพระอยู่ในวัดมีหกรูปครับ
หกรูปได้กอดได้รูปได้คำครบหกรูปเลยไหมฮะ
ครับ ไม่ครับ <laughs> ไม่ครับมีแต่องค์ไหนเข้ามาอุปถากและเดินใกล้ตามถนนหนทาง
อืม
คือ เมื่อองค์ไหนได้อยู่ใกล้ก็แค่นั้นเององค์ไหนคือจัดเข้าเป็น
อืม อ่า
เป็นลายๆครับไม่ไม่ใช่มั่ว
อ๋อเป็นรายๆไม่ได้มั่วตอนนั้น
ครับแล้ว
ลูกคำนี่ถึงขนาดไหนฮะโทษทีนะฮะคือถึงขนาดที่ว่าบางทีทางพระเขาบอกคือมันไม่ควรจะไปแตะต้องอะไรที่มันเป็นจุดที่สำคัญ
แล้วพระก็ระวังดีเพราะว่าพระ
ถึงขนาดนั้นไหมฮะ
ครับก็มีแต่ต้องจุดสำคัญกันก็มีครับสำหรับผมอ่ะผมผมไม่กลัว
อืม เออ
คือผมเข้าใจว่าผมเป็นพระอรหันต์คุณพุทธต้องเข้าใจคำนี้นะครับ
อ่าอ่าอ่า
ผมหลงมุมว่าผมเป็นพระอรหันต์ครับ
อืมลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็เชื่อด้วยว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังเป็นพระอรหันต์อยู่
เด็ดขาดเลยผมไม่กลัวใครครับ ครับลูกศิษย์ก็เชื่อว่าผมเป็นพระอรหันต์แล้วเขาก็ไม่
พระไตรปิฎกมันมีถึงขนาดนี้เลยเหรอฮะที่ว่าโอ้ยเข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์จะมาแตะจะมาลูบจะมามีอะไรกันก็ได้มันขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
คือ ในคำอธิบายในพระไตรปิฎกนี้มีอยู่ว่าศีลของปุถุชนคือศีลทั่วไปเนี่ยเป็นของปุถุชนทั้งหมด
อืม ครับ
เมื่อผู้ใดพ้นเป็นพระอรหันต์ไปแล้วศีลของปุถุชนย่อมขาดไปพระอรหันต์ทำอะไรไปก็ตามถ้าไม่อยากรักษาพระธรรมวินัยก็มั่วไปละเมิดไปก็ตามพระอรหันต์นั้นก็จะไม่ต้องอาบัติ
อืม อืม อืมครับ
ในเชิงการที่เป็นโทษไปนรกหมกไหมแต่ก็จะต้องอาบัติในเชิงโลกวัชชะเท่านั้น
อ่า อืม อืม ได้ถามลูกศิษย์ไหมฮะคุณเกษมได้ถามลูกศิษย์ไหมว่าเอาล่ะหลังจากหลังจากที่บอกไม่รู้สึกตัวแต่มันก็มีตามมาอีกหลายระลอกได้ถามลูกศิษย์ไหมว่าเฮ้ยตอนนั้นตอนที่อาจารย์มีอะไรด้วยลูกศิษย์เขามีอารมณ์อะไรยังไงตามด้วยหรือเปล่าฮะ
คือโลก โลกตีเตียน ไม่ครับมันกลัวครับ
อ๋อกลัว
ครับมันกลัวแต่มันรักและเคารพ
อืม
มันก็ปล่อยไปตามตามกรรมมันเข้าใจว่ากรรม
อืม
เพราะผมสอนอยู่ที่นี่จะเน้นหนักเรื่องบาปบุญและกรรม
อืมอืม ทุกวันนี้ยังคิดว่าทุกวันนี้ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นนี่มันเป็นอะไรฮะมันเป็นเพราะกิเลสตัณหาอารมณ์อยากเป็นตุ๊ดเป็นเกย์หรือมันเป็นเพราะกามเอาตอบผมหน่อยฮะ
เวรต่างๆ ไม่ใช่เป็นเกย์ครับผมถ้ามีเมียต้องเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงครับเพราะผมก็เคยมีแฟนอยู่สมัยเป็นโยม
อ่าอ่า
ก็เกือบจะแต่งงานกันอยู่หลายคนแล้วเขาก็
ครับ ลูกศิษย์ที่มีอะไรด้วยเนี่ยก็คือมีเมียมีลูกเหมือนกัน
อ๋อเขามีลูกสองคนครับ
เออแล้วทุกวันนี้ลูกเมียเขารู้สึกยังไงฮะพอตายแล้วพระอาจารย์มามีอะไรกับสามีเขา
ก็อยู่ที่นี่ครับ ลูกลูกคนที่เป็น ลูกสาวก็เรียกว่าลูกสาว
อืม
เขาก็ ตกใจก็จริงแต่เขาก็บอกว่า รับได้พ่อจะเน่าจะเหม็น
อ๋อ
ก็ยังสู้ที่จะอดทนต่อไปในอนาคตข้างหน้า
อืม
จริงแล้วพ่อออกมาประกาศว่าคืนเอาการสร้างพุทธภูมิต่อไป
อืม
คือเมื่อก่อนผมเคยรู้ตัวว่าผมสร้างพุทธภูมิมาเมื่อตอนผมเป็นเด็กๆนี่ผมรู้ขึ้นมา
อืม
ว่าผมเคยปรารถนาว่าเป็นพระพุทธเจ้า
อืม
แต่ต่อมาผมโตขึ้นแล้วผมเล็งเห็นอนาคตของผมที่ผมจะไปตกนรกอย่างมหาศาล
อืม
ผมกลัวนรกผมเลยหักออกการที่จะสร้างพุทธภูมิ มาบำเพ็ญหมายใจจะเอามรรคเอาผลเอาอรหันตภูมิในชาตินี้
อ่า อ่า จนถึงที่สุดแล้วอ่ะด้วยเวลาอันจำกัดนะฮะคุณเกษมถามเลยถึงทุกวันนี้คิดว่าตัวเองถ้าตายไปจะลงนรกไหมฮะ
ทำไปทำมาก็ ถ้าผมทำการรักษาศีลได้เพราะออกมาจากการเป็นพระแล้ว
อืม
ผมไม่ตกนรกถ้าผมทำได้แต่ถ้าผมไปพลาดศีลข้อใดข้อหนึ่งเข้าในการรักษาศีลห้านี้
อืม อืม ครับ
ผมตกนรกแน่
ทุกวันนี้ยังคิดว่าไม่ได้พลาดศีลอะไรเลยสักข้อหนึ่ง
ก็เข้าใจว่าก้ำก้ำกึ่งกึ่งไอ้ตรงนั้นแหละครับ
อืมอืม
ตรงที่ผมเอากับลูก
อืม ครับอ่ะมันมีหลายมุมนะฮะเช่นตอนนี้ทางสำนักพระพุทธเองเขากำลังจะไปตรวจสอบก็คือกรณีเรื่องที่ดินของสำนักสงฆ์ที่มีการบุกรุกอะไรต่างๆกังวลไหมครับ
ครับ ไม่กังวลครับอันนี้จัดการมาเรียบร้อยครับ
อ่า จัดการเรียบร้อยคือ
ก็ สำนักงานป่าไม้จัดการให้อยู่หนึ่งร้อยไร่
อืม
แต่ที่ผมพาลูกศิษย์รักษามาต่อสืบเนื่องมาจากวัดป่าวันตาดท่านมาจัดการเอาไว้
ครับ
ก็สามพันกว่าไร่ครับ
อืมอืม
ซึ่งทำเป็นหัวโล้นเอาคืนมาเป็นป่าครับ
อ่ามีมีหลักถงหลักฐานที่ดีอะไรนี่ยืนยันชัดเจน
ครับครับมีลายลักษณ์อักษรยืนยันอย่างดีและมีผู้ทำงานให้อย่างครบเรียบร้อยครับ
อ่า ครับ เงินบริจาคที่ก่อนหน้านี้เขาบอกโอ้โหตอนเป็นพระนี่ได้มหาศาลเลยมันไปอยู่ไหนหมดครับ
ก็ก็เขาก็ใช้อยู่ที่นี่แหละครับ
มีเท่าไหร่ฮะพอจะบอกสังคมได้ไหมอ่ะ
ผมผมไม่รู้จักว่าตัวเลขเท่าไหร่ครับเพราะฝ่ายการเงินผมไม่ยุ่งเลยครับ
อืมไม่ยุ่งเลย
ครับฝ่ายการเงินของผมก็ยังมีอยู่
ครับ
เมื่อวานผมก็ได้พันหนึ่งเมื่อเช้าผมก็ได้สองพันผมก็มอบให้เขาซึ่งผมไม่ได้เก็บเอา
อืมอืมอืม
ถ้าเขาไม่เลี้ยงผมผมก็ไปตาม ตามทางของผมแบบแล้วแต่ผมจะได้ไปยังไง
อืมต้องถามตรง
แต่เขายินดีว่าเขาเลี้ยงผมเขาดูแลผมได้
ๆอืมครับ
ลูกศิษย์ทั้งหมดนี่แหละทั้งแก่ทั้งเฒ่าทั้งเด็กทั้งหนุ่มอยู่นี่
อืม ครับมีบางคนบอกว่าเดี๋ยวพอวันนี้เปลี่ยนมาใส่ห่มขาวเนี่ยแหละนะครับ อวนข้างหน้าเดี๋ยวจะหนีกลับไปบวชอีกตอบสังคมหน่อยได้ไหมฮะว่าวันนี้ตัดสินใจแล้วอนาคตจะกลับไปบวชอีกไหมครับ
ครับ ถ้าทางพระเถระท่านเห็นสมควรว่าไม่ให้ผมบวชอีกเลย
อืม
ผมก็ไม่บวชครับนี่ผมก็รอรับหนังสือจาก เถระสมาคมอยู่ครับ
อืมอืมเจ้าอาวาสรูปใหม่ ซึ่งเห็นบอกว่าจะให้พระในสำนักสงฆ์เนี่ยเขาตกลงเลือกกันแล้วใช่ไหมครับ
ครับเลือกกันแล้วครับ
อืมแล้วในสถานะของคุณเกษมทุกวันนี้จะเป็นอะไรฮะเป็นแค่ผู้อาศัยสำนักสงฆ์อยู่หรือว่ายังไง
ผมก็ว่าผมก็ว่าผมจะเป็นผู้อาศัยถ้าเขาให้อาศัยแต่เขาให้ผมเป็นประธานและที่ปรึกษา
อืม
และ พระท่านก็บอกว่า โยมอาจารย์ไปไปไหนไม่ได้นะพวกผมจะอยู่ลำบากถ้าโยมอาจารย์อยู่พวกผมก็จะพออยู่ได้
อืม ครับ
เพราะท่านเป็นผู้บุกมาพวกผมสู้ต่อไม่ได้เพราะอำนาจไม่มี
อืม
ฉะนั้นโยมอาจารย์ต้องอยู่จัดการให้เรียบร้อยทุกอย่าง
อืมอืม
ผมก็รับปากครับ
ครับถ้าเกิดวันดีคืนดีไปนั่งสมาธิอีกอ่า
ทำผมผมคุณพุทธครับ คุณพุทธครับ
เชิญฮะ
ผมอายมากนะครับ
อืม
แต่ว่าผมก็ทนครับ
อืมอายมาก
ผมสุดผมสุดที่จะอายครับผมผมไม่อยาก เดินหน้าให้ใครเห็นผมไม่อยากว่าออกโทรทัศน์อย่างนี้นะครับเลยนะครับแต่ว่า
อืม อืม
ผมยอมรับว่าจะประจานตัวให้มันแล้วซะ
อืม
ผมลูกผู้ชายครับไม่ใช่ตุ๊ดครับ
อืม
ไม่ใช่เกย์ไม่ใช่กระเทยครับ
คุณเกษม ผมถามตรงๆเลยบางคนบอกว่าที่ตัดสินใจมาเปิดเผยเนี่ยเพราะโทษนะฮะบางคนบอกถ้าคุณเกษมไม่เปิดเผยวันหนึ่งเรื่องมันแตกคุณเกษมหนักกว่านี้อีกเลยต้องทำเหมือนกับเป็นฮีโร่ออกมายอมรับว่าเอาเคยมีอะไรกับลูกศิษย์ทั้งที่จริงและใจจริงไม่อยากจะบอกหรอกเพราะถ้าวันหนึ่งเรื่องมันแตกจะโดนหนักกว่านี้
ใครจะอยากบอกนะครับความเป็นจริงแต่รู้โทษครับผมเคยเห็นนรกครับคุณพุทธ
อืม อืม
ผมรู้โทษครับถ้าได้แก้มันจะดีครับผมไม่สนคุกตารางของมนุษย์นิดเดียวครับ
อืม อืม อืม
แต่ยมโลกถ้าผมได้ไป หลายกลับครับ
อืมอืม
มันเป็นอย่างนั้นครับผมไม่ได้กลัวคุกในมนุษย์
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเดี๋ยววันหนึ่งลูกศิษย์ก็ต้องเอาเรื่องมาโพธนากับสังคมโดนจับได้ตอนนั้นยังไงต้องโดนลากตัวมาสึกแน่ๆเลยรีบบอกก่อนไง
ไม่ครับ
ไม่
ถ้าจะได้สึกผมจะสึกก่อนเลย
อืม
คือขอให้รู้ตัวว่าขอให้รู้เรื่องว่ามันชัดเจนว่าต้องอาบัติแน่
อืม
แต่ส่วนมากผมมันคุมคุมเครือเครือแล้วครั้งหลังนี่ไม่คุมเครือก็จริงแต่ผมเข้าใจว่ากูบรรลุธรรมไม่มีโทษใดๆทำฌานยังได้สมาบัติยังได้อยู่ยังคล่องอยู่แสดงว่าเสพเมถุนนี่ไม่ได้เป็นอันตรายต่อพระอรหันต์เลย
ตอนที่ อ่า อืม อ่า อืม อืม อืมโทษนะฮะ
ผมคิดงี้ครับ
เออว่างๆจะไปตรวจจิตบ้างไหมครับ
ก็คุณพูดว่าผมปกติไหมล่ะ
อืมไม่รู้ฮะเดี๋ยววันคืนนี้สังคมจะตัดสินเองแหละฮะ
ถ้าถ้าคุณพูดเห็นว่าผมน่าจะไปตรวจสภาพจิต
อืม
และสังคมแจ้งมาว่าเออแบบนี้เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งเช่น หมอจิตแพทย์อะไรนะจิตเภทอะไรเขาเขารู้จักว่าเป็นแบบนี้เป็นโรคจิตควรไปรักษา
อืม อืม
หากเป็นจริงผมก็พร้อมครับเพราะว่าผมไม่สามารถรู้ว่าผมเป็นโรคจิตหรือเปล่า
อืมมันมันจะตอบสังคมยังไงฮะต่อไปวันนี้เอานุ่งขาวเรียบร้อยแล้ววันดีคืนดีเกิดไปนั่งสมาธิแล้วเกร็งขึ้นมาอีกไปเรียกพระเข้ามาดูแลอีกมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำอีกไหมฮะเหมือน
ไม่ครับผมผมเป็นโยมครับไปเรียกพระมาดูแลไม่ได้ครับ
อ๋อ
และจะเรียกโยมไปดูแลก็ไม่ได้อย่างนั้นครับเขาจัดคนเข้าดูแลผมทีละสามคน
อืม
ทีละสองคนเป็นอย่างต่ำครับแล้วถ้าว่างก็ทีละสามคนครับบรรดาลูกศิษย์ที่
อืม อืม อืม
หนุ่มๆล่ำๆครับเพื่อ หากมีอะไรเกิดขึ้นผมสั่งว่าให้ต่อยที่จมูกผมครับ
อ๋อ อ๋อทำไมฮะทำไมต้องต่อยจมูก
มันจะรู้ตัวไวครับเพราะว่าผมกำลังเจ็บจมูกอยู่เป็นประจำเป็นไซนัสครับ
อ๋อ แสดงว่าที่ผ่านมานี่ไม่ได้ต่อยกันเลยเหรอฮะ
ครับมันไม่ต่อยครับมันมีแต่
อ๋อมันไม่ต่อย
มันมีแต่ปล่อยไปตามเรื่องครับ
อืม อืมผมถามตรงๆนะฮะ
แต่ตอนนี้บอก
คุณเกษม
ครับ
มีอะไรมากี่คนเนี่ยตอนที่บวช
ตอนที่บวชมีแค่นี้ครับ
กี่คน
มีมีแค่คนเดียวนี่ครับ
คนเดียว
ครับสิบกว่านี่คือคนเดียวครับ
โอ้โห ครับ สัง
ก็ปีกว่า
อืม ครับสังคมเองเนี่ยวันนี้ที่พอเขาได้เห็นเรื่องราวเขาก็มุมหนึ่งคือเขาตกใจแต่อีกมุมหนึ่งเขาก็ตั้งคำถามว่าคนที่อยู่รอบกายคุณเกษมกำลังถูกล้างสมองจากตัวคุณเกษมหรือเปล่าเหมือนกำลังสร้างลัทธิใหม่หรือเปล่า
ไม่ครับผมก็ถามเขาว่า เราทำตามหลักในหลักที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ไหมเขาก็อ่านดูค้นคว้าคือที่นี่เรียนกันแบบจากเล่มหนึ่งตลอดถึงเก้าสิบเอ็ดเล่มของชุดมกุฎราชวิทยาลัยนี้
อืม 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 อ่า
จนจบหมดจำได้คนละเล็กคนละคนละเล็กคนละน้อยคนละที่
อืมอืม
แล้วก็เวลาตรวจสอบนี่ก็ต้องมานั่งอ่าน เหมือนกับผู้พิพากษาเขาจะพิพากษาอะไรนั่นแหละครับ
อืมอืม
ต้องอ่านกฎหมายยกกฎหมายขึ้นมาเช็คใส่กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ
อืม อืมครับถึงที่สุดแล้วถ้าสมมุติมีเจ้าอาวาสเนี่ยแหละนะฮะซึ่งเขามาดูแลสำนักสงฆ์รูปใหม่เขาเกิดบอกว่าไม่ให้คุณเกษมอยู่ในวัดอีกแล้วจะทำยังไงครับ
ถ้าพระเจ้าอาวาสรูปใหม่ไม่ให้ผมอยู่ผมก็ไม่อยู่ครับถ้าท่านไม่ให้อยู่ครับ
จะไปอยู่ไหนฮะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้จะแต่งงานมีเมียมีลูกเลยไหมฮะอนาคต
แต่น้องสาวผม ไม่ทราบครับเพราะว่าผมไม่มีอะไรจะไปดูแลเขาได้ครับ
อืม อืม
ผมมีแต่ร่างกายครับ
มีแต่ร่างกาย
ครับ
ครับถ้าไม่ได้อยู่ที่สำนักสงฆ์นี้แล้วจะไปอยู่ไหนยังไม่มีกำหนด
ยังไม่ทราบว่าจะกำหนดที่ไหนและ ไม่รู้จะไปยังไงครับไม่ไม่รู้เลยครับ
อืมครับยืนยันจนถึงจุดนี้ก็คือว่าทุกวันนี้ยังไม่แน่ใจใช่ไหมฮะว่าตัวเองต้องปาราชิกแล้วหรือยัง
ครับไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจแต่จะไม่กลับไปบวชอีกแน่นอนเป็นสัจจะ
ครับ ไม่ยังไม่กล่าวสัจจะครับถ้าพระเถระท่านบอกว่ามันไม่แน่ใจก็กลับไปบวชได้ผมก็อาจจะมีการบวชบ้าง
โอ้ทุกวันนี้เขาบอกแล้วฮะว่ายังไงก็ปาราชิกเรียบร้อยแล้วฮะ
โอ้ถ้าเขาว่าถ้าท่านว่าอย่างนั้นท่านนักวิชาการเขาทั้งหลายว่ามาอย่างนั้นตรงความเห็นกันแล้ว ทำหนังสือรับรองไว้อุปชาทั่วประเทศไม่กล้าบวชให้ผมหรอกครับ
อ๋อตอนนี้เขาสั่งห้ามอุปชาทั่วประเทศบวชให้กับคุณเกษมแล้วอ่ะตอนนี้
เพราะมันจะผิดกฎหมายอาญา อะไรนะครับ
ตอนนี้เขาสั่งพระอุปชาทั้งหมดห้ามบวชให้กับคุณเกษมแล้วนะครับ
อ๋อผมไม่ไปบวชต่างประเทศหรอกครับผมคนในเขตประเทศนี้ก็อยู่อาศัยที่นี่ไปจนตายครับสร้างพุทธภูมิต่อครับ
อืมมันยังจะมีความดีเหลือให้สร้างอีกเหรอฮะโทษนะฮะต้องถามหน่อย
อ๋อคุณพุทธครับคนสร้างพุทธภูมิเขาเป็นโจรเป็นผู้ร้ายเป็นอะไรเขาปล้นฆ่าชิงทรัพย์มาอะไรเขาทำได้หมดแหละครับแค่ที่เขายังไม่ทันรู้ตัวมาก
อืม อืมอืม
ผมนี่พอจะรู้ตัวได้บ้าง
ครับ
คือรู้ว่าตนเองสร้างพุทธภูมิมานาน ถ้าไม่เช่นนั้นฌานคงไม่บัง
อืม
ฌานคงไม่บังเกิดและแน่นหนามั่นคงให้ผมได้อยู่หลงมุมอยู่ตั้งยี่สิบสี่
อืม
ยี่สิบห้าปีครับ
อืมทุกวันนี้ฌานหมดฌานหมดไปหรือยังคะเนี่ย
ผมก็ เขา ตอนนี้หมดจน คือจะไปฆ่าตัวตายแหละครับวันแรกครับ
จะไปฆ่าตัวตาย
ครับบอกตรงๆเลยครับ
อืมที่
ผมเป็นโรคจิตไหมผมคิดจะฆ่าตัวตาย
อืมอืม
และจับมีดที่ห้องของลูกของลูกศิษย์คนหนึ่ง ซึ่งเป็นมีดยาวพอสมควรกะว่าเชือดให้สุดขีดเลย
อืม อืม ครับ
แล้วก็เห็นว่าการฆ่าตัวตายนี่จะบาปเกินไป
อืม
ก็เลยเดินหนีไป
อืม
ไม่รู้ไม่รู้คนในประเทศนี้จะฟังได้ไหมพอผมเดินไปแล้วมีเด็กเดินตามผมไปตัวเล็กๆสูงประมาณเลยหัวเข่า
อืม
บอกว่าปู่ครับว่าปู่คะปู่จ๋ากลับคืนไปเถอะมันมีทางแก้ท่านอย่าไปไหน ท่านจะ
อืม
ร้องไห้ซึกซึมไปอย่างนี้ไม่สามารถแก้ได้หรอกอย่าหนีไป
อืม
กลับคืนไปหาพระแล้วแจ้งที่พระไปยอมอย่าหนีไปไหนมันหมดคือหมดมันมันไม่มีคือไม่มี
อ๋อ อืม
มันมีมาก็คือมีมาท่านสอนคนมาเยอะท่านเป็นเลือดนักสู้เก่าท่านจะมาถอยง่ายๆไม่ได้หรอกกลับคืนไปก่อนข้ามันว่า
อืม เออเด็กคือใครฮะที่มาร้องขอเนี่ย
พอผมเดินกลับมาไม่กี่ก้าวผมหันไปว่าจะชวนกลับมาด้วยว่ามาพ่อแม่จะรอ แต่ผมไม่เห็นเขาผมเข้าใจว่าเป็นลูกของคนที่เป็นลูกศิษย์มาจากทางไกล
อืม อ๋อ
เมื่อไม่เห็นเขาผมก็เลยเข้าใจว่าต้องเป็นกลุ่มที่หวังดีกับผมซึ่งเป็นพวกอมนุษย์ ผมคิดอย่างนั้นผมก็เดินกลับมาหาพระ
อืม อืม ครับสุดท้ายถ้ามีพระผู้ใหญ่บอกว่าเอาจะส่งจิตแพทย์ไปตรวจจิตให้หน่อย ด้วยความหวังดีจะยอมให้ตรวจไหม
ครับให้ตรวจครับ
ให้ตรวจ
อาจผมเป็นโรคจิตครับถ้าผมเป็นโรคจิตผมไม่ต้องปาราชิกครับผมมีสิทธิ์บวชได้ครับ
อืม อืม ถ้าสมมุติตรวจจิตกันแล้วอันนี้ยอมเลยนะฮะถือว่าเป็นสัจจะทั่วประเทศเลยว่าถ้าพระผู้ใหญ่บอกขอให้ส่งจิตแพทย์ไปตรวจจิตพร้อมให้ตรวจจิต
ครับพร้อมให้ตรวจครับถ้าผมเป็นโรคจิตผมได้บวชอีกครับผมจะไม่ให้ตรวจทำไมครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหมายความว่ายังไงฮะถ้าเป็นโรคจิตหรือไม่ได้เป็นโรคจิตจะกลับไปบวชใหม่หมายความว่ายังไงฮะ
ถ้าผมเป็นโรคจิตตอนเนี้ย
อ่า
ตอนที่เป็นมาเนี้ยถ้าผมเป็นโรคจิตตรวจแล้วว่าผมเป็นโรคจิตแน่ๆถ้ารักษาหายผมบวชได้ครับ
โอ้
ไม่ต้องปาราชิกคุณพุทธ
อืมอืม
แล้วพวกที่บอกว่าเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยผมยิ่งไม่ต้องใหญ่เลย
อืม
ผมยิ่งไม่ต้องกลัวเลยถ้าผมเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยผมไม่ต้องอะไรเลย
อืมครับไม่
เพราะผมไม่ได้เป็นพระ
เอออ่า ถ้าเป็นโรคจิตใช่ไหมที่กำลังจะบอก
มันเป็นงั้นครับ อะไรนะครับ
อืม ถ้ากำลังจะบอกว่าถ้าสมมติตรวจแล้วเป็นโรคจิตเนี่ยแล้วใครที่เคยด่าว่าเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเนี่ยคราวนี้จะได้ไม่ต้องแคร์เลยเพราะแสดงว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังป่วยอยู่กำลังจะบอกอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับนี่ก็อันหนึ่งและผมก็ถ้ารักษาโรคจิตหายผมก็บวชได้ครับ
อ๋อ ครับ อืม
ผมอยากให้มาตรวจครับแต่ผมไม่รู้จะไปยังไงแต่ตอนนี้ผมไปไม่เป็นครับ
อืมไม่หนีไปไหนนะ
ครับไม่หนีครับรับประกันได้ครับขอกล่าวเป็นสัจจะครับ
จะอยู่ที่นั่น อืม
สาธุพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงรับรู้เอาไว้ว่าข้าพเจ้าประกาศเป็นสัจจะคราวนี้ไม่หนีงานนี้แน่นอน ขออำนาจพุทธธรรมสงฆ์จงบันดาลให้โพธิญาณของข้าพเจ้าจงสำเร็จในอนาคตการเบื้องหน้านนเทิน ชัดไหมคุณพุทธ
อืม อืมชัดฮะ
ผมไม่หนีครับ
อืม จะอยู่ที่ตรงนี้
แต่ก็ไม่ไม่ใช่ไม่หนีโดยส่วนตัวนะครับถ้าเขาไล่ต้องไปนะครับ
อืม อืมอืม
แต่ถ้าเขาไม่ไล่ ผมก็จะอยู่
ครับ
อยู่จนจนมันตายคานี่ก็ได้ครับ
อืมสุดท้ายจริงๆฮะคิดว่าจนถึงวันนี้ ถ้าสังคมเขาบอกพอเถอะเกษมหยุดเถอะอย่าพูดเรื่องพระศาสนาอีกเลยแค่นี้มันก็หนักมากแล้วที่คุณทำอยู่
ถ้าผม
หยุดได้ไหมฮะ
อันสิทธิเรื่องพูดเรื่องศาสนานี่ไม่ว่าคนในคุกไม่ว่าคนเป็นคนง่อยคนเปี้ยคนเป็นโจรเป็นผู้ร้ายเขามีสิทธิ์ทั้งหมดครับ
อืม อืม
ผมก็เป็นคนหนึ่งมีสิทธิ์ครับ
อืมที่จะพูด
มีสิทธิ์ที่จะพูดครับ
ครับขอบคุณมากนะครับและเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมจะคุยกับอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันทางสำนักพระพุทธว่าทั้งหมดที่คุณเกษมพูดมามองว่าอย่างไรป่วยไม่ป่วยและที่สำคัญคุณเกษมยืนยันเองนะฮะว่าเป็นสัจจะว่าไม่หนีไปไหนพร้อมตรวจสภาพจิต
ครับไม่มีครับ ครับไม่มีครับ
ขอบคุณครับเราพักสักครู่นะฮะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยในมุมของสำนักพระพุทธศาสนากันบ้างนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ